ผู้ใช้บริการสงสัยไหมครับว่าเจ้าตู้ที่ตั้งอยู่หน้าห้องสมุด มันเป็นตู้อะไร เอาไว้ทำอะไร เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ ตู้นี้นะครับเรียกว่า Smart Locker เอาไว้ให้บริการสำหรับสมาชิกของห้องสมุดเท่านั้นครับสำหรับผู้ใช้บริการที่ต้องการยืมหนังสือ แต่ไม่สะดวกมาในเวลาที่สำนักวิทยาบริการเปิดให้บริการ หรือว่าหาหนังสือไม่พบบนชั้น ก็สามารถใช้บริการนี้ได้เช่นเดียวกันครับ และวิธีการขอใช้บริการก็ไม่ยุ่งยาก ส่งคำขอผ่านเว็บ โอ แพค ไม่ว่าจะเป็นในเว็บไซต์ หรือแอปพลิเคชันวลัยโอโตลิปก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันครับ เมื่อสืบค้นหนังสือได้หนังสือที่ต้องการใช้บริการแล้วนะครับ ให้ผู้ใช้บริการตรวจสอบสถานะของหนังสือด้วย ว่าอยู่ที่ไหน หนังสืออนุญาตให้ยืมออกหรือเปล่า หรือว่าหนังสือมีท่านอื่นยืมอยู่แล้วหรือเปล่า หากเป็นเช่นนั้นจะขอใช้บริการไม่ได้นะครับ เมื่อตรวจสอบแล้ว คลิกตรงรูปรถที่มีข้อความ Delivery ได้เลยครับ และถ้ายังไม่ได้ล็อกอินสมาชิกของห้องสมุดให้ทำการล็อกอินให้เรียบร้อยก่อนนะครับ รหัสและก็ password นะครับจะเป็นตัวเดียวกันกับรหัสเข้าใช้งานอินเทอร์เน็ตของมหาวิทยาลัยครับ และถ้าหากยังเข้าใช้งานไม่ได้นะครับ แนะนำให้ติดต่อที่เคาน์เตอร์บริการยืมคืนโดยตรง หรือ Facebook เอ็ม เอส ยู Academic Resource Center ก็ได้ครับ เมื่อเข้าสู่ระบบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้กด Delivery ตรงรูปรถเหมือนเดิม แล้วก็กด Request ได้เลยครับ จากนั้นให้เราเลือกบริการ Point Delivery และก็ให้มาเลือกรับหนังสือที่สำนักวิทยาบริการอาคาร A ครับ อย่าลืมทิ้งเบอร์โทรไว้ด้วยนะครับ กด Accept Agreement และกดส่งคำขอได้เลยครับ ใช้ระยะเวลาในการเตรียมหนังสือไม่เกิน หนึ่ง วันครับ จะมีอีเมลแจ้งผู้ใช้บริการให้มารับหนังสือ และหลังจากที่ได้รับอีเมลแจ้งเตือนแล้ว ผู้ใช้บริการมีเวลามารับหนังสือที่ล็อกเกอร์ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ หากเลยเวลาที่กำหนดจะต้องมาติดต่อรับที่เคาน์เตอร์บริการยืมคืนในอีกเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ และถ้ายังไม่มีผู้มารับหนังสือนะครับ จะนำหนังสือขึ้นให้บริการบนชั้นต่อไปครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับขั้นตอนการขอใช้บริการยืมหนังสือที่ล็อกเกอร์ครับ คลิปถัดไปจะมาแนะนำวิธีการเปิดล็อกเกอร์ ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ